เหมือนงวดที่แล้วไม่ไหวนะตัวละสามพันห้าพันอย่างนี้เจ้ามือที่ไหนก็จะรับ
อ๋อ งวดก่อน
แล้วก็หนีกันหมด
ครับผมเจ้ามือหนีหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเขาไม่รับเลยครับครึ่งนึงเขาก็ไม่เอา
อืม
ก็เล่นซื้อเยอะเลยเจ้ามือโอ้
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สมจิตนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ไม่สบายใช่ไหมครับอาจารย์
ไปไข้หวัดครับนอนกินยาแล้วก็นอนอย่างเดียว
อ๋อครับครับดีดีขึ้นหรือยังครับอาจารย์
ครับ ก็ดีขึ้นบ้างแต่ก็ตัวมันยังร้อนๆอยู่ครับร้อน
อ๋อครับครับผม
ก็ทานยาพาราบ้างยาแก้ไข้บ้างอากาศมันเปลี่ยนแล้วก็ฝนตกด้วยครับโดนฝน
อ๋อครับ
โดนฝน
บางทีก็ฝนตกบางทีก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็ นั่นแหละนั่นแหละครับ นอนอย่างเดียวครับทั้งวันทั้งคืนเลยนี่ก็ตื่นจะมาก็มาอาบน้ำมาอาบน้ำครับก็มาดูไอ้หวยฮานอยอ่าฮานอยออกก็พอดีอ่าถูกเนี่ยศูนย์สาม
ครับ ครับ
ครับ
แล้ว
ถูกศูนย์สาม
แล้วดีขึ้นหรือยังครับอาจารย์ตอนนี้
ก็มันก็ดีดีขึ้นแต่ก็มันแค่ตัวร้อนอยู่ครับมันผู้ว่าผู้ว่าอยู่ ว่าผู้ว่าอยู่
อ๋อครับยังไงก็ขอให้หายไวๆนะครับอาจารย์
ครับครับครับ
ครับก็แนวทางอาจารย์ เอฟ ซี ก็รอกันเยอะมากเลยนะครับอาจารย์
ครับผม
ก็คือหลังจากปล่อยเลขสูตรมาอาจารย์ฝันดีไหมครับอาจารย์
ก็ฝันดีครับฝันดีก็ฝันว่าไป อ่าไปหาปลาครับฝันเนาะความฝันเนาะ ฝันเราไปหาปลาก็ไปเจอปลาช่อนโอ้ตัวเท่าแขนเนี่ยก็เลยยิงครับนั่นนะว่ายิงไปก็ถูกเลยครับถูก กลางตัวเลยเนี่ย ครับก็เลยเอามือข้างซ้ายนี่ไปช้อนเอาขึ้นมา ครับก็ได้ตัวหนึ่งแล้วก็เดินไปอีกนะ เดินไปอีกไปเจออีกตัวหนึ่งครับ ยิงอีกครับ <laughs> ยิงอีกถูกถูกหัวครับทีนี้ถูกหัว โอ้ตายอีกอ่าตายก็เลยเอามือข้างซ้ายเนี่ยไปช้อนจับเอาขึ้นมาอีก นั่นแหละเออก็เลยนึกขึ้นว่าไอ้แต่ในในชีวิตจริงเนี่ยไม่เคยฆ่านะครับ <laughs> ไม่เคยฆ่าสัตว์
ครับ ครับ
ครับแต่ในความฝันเนี่ย มันเคยฝันอย่างนี้ถ้า ถ้าเคยเสี่ยง โชคเสี่ยงลาภแล้วก็เรียกว่ามันเข้าเลยล่ะครับ
โอ้ครับ
เข้าเลยล่ะไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นสามตัวหรือสองตัวมันเข้าแล้ว แต่ว่าผมเน้นสองตัวละมากกว่าสองตัวครับเพราะยิงถูกสองตัวเนี่ย เพราะเคยเคยเสี่ยงแต่ก่อนเนาะว่าถ้าเสี่ยงว่ายิงนกยิงกาหรือฟัน อะไรถูกอย่างนี้เลขนี่เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
โอ้ครับครับผม
นั่นนะเข้าแล้วว่าเข้าแน่นอนเลยแหละ
ครับ
ก็เลยผมว่าโอ้เลขเข้าแล้วก็เลยให้ไปซื้อโอ้ซื้อเยอะครับซื้อบางทีซื้อ อ่าไม่มีไม่มีขายแถวนี้ไม่มีขายลอตเตอรี่ครับ
ครับ
นั่นนะลอตเตอรี่ไม่มีขายที่ให้เลขล่างไปนั่นแหละครับเลขล่างไปบ้างสองตัวบ้าง นั่นแหละก็ผมว่าน่าจะมาสองตัว
อ๋อครับผม
นั่นนะสองตัว นั่นแหละผมว่าถูกเลยล่ะ
ก็คือ ครับลูกศิษย์ลูกหาเขาลงทุนเยอะไหมครับอาจารย์งวดนี้
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนเยอะเพราะมันเดี๋ยวมันอั้นอั้นก่อนแต่ก็ซื้อไปหลายๆตัวก่อน บอกให้ซื้อหลายๆตัวก่อนอย่าไปซื้อหางเดียวโดดๆมันซื้อไม่ได้
อ๋อ
นั่นแหละให้วางวางอันนั้นไปก่อนครับวางเลขไปก่อนซื้อ หลายๆหางก่อนแต่ว่าอย่าซื้อเยอะอย่าซื้อเยอะซื้อทีละหน่อยละหน่อย นั่นนะถึงวันสุดท้ายนะถึง อาเตาอาเตา ซื้อเอา
ครับผม ครับ
นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าเออค่อยๆซื้อแต่อย่าเพิ่งซื้อเยอะโอ้อันนั่นนะเขาก็กลัวสิ
ครับ
กลัวก็ต้องโอ้เอาค่อยๆมาเอาตัวละสิบบาทยี่สิบบาท ซื้อหลายๆที่เอาค่อยๆซื้อไปทีละวันสองวันซื้อไป นั่นนะบอกเขาไป ไปอัดเอาทีเดียวมันก็หมดเลย
ครับ
เจ้ามือไม่รับก็เสียใจในเลขออกมาเออถ้ามันไม่ออกไม่เป็นไรสำคัญเลขมันออกมาถูก แล้วโอ้เสียดายอันนี้ก็โทรมาบอกโอ้ทีหลังอ่าครึ่งนึงก็เอาแล้ววัน
อืมครับครับผม
บางที่ไม่รับเลยวันนี้ก็มาคนหนึ่งครับ ลูกศิษย์มา ให้ไปสองงวดแล้วซื้อไม่ได้เลยครับ
โอ้
ให้งวด หกห้าแปดหกห้าเนี่ยก็ซื้อไม่ได้
ครับ
แล้วก็ให้ต่องวดไปอีกสามห้าหกอีกซื้อไม่ได้นี่วันนี้มาร้องไห้ร้องงมโอ้ทำยังไงจะ ได้นะบอกว่าเออหาที่ซื้อใหม่เถอะ วันนี้มาเพิ่งกลับไปเมื่อ
อืม
เมื่อสายๆเนี่ยประมาณสามสี่โมง
ครับ
สามสี่โมงเช้ามาที่บ้านเนี่ยครับมาซาเล้งนี่
โอ้ ครับ
นั่นแหละให้สองงวดไปถูกทั้งสองงวดแต่เอาไม่ได้อัน
อืมเสียดายจริงเลยเนาะอาจารย์
นั่น ครับนั่นแหละแกบอกโอ้ย แกก็ไปให้อาจารย์อื่นดูทั่วไปก็บอกว่า ต้องกลับมาหาอาจารย์ที่เคยมาเด้อศิษย์หลวงปู่สวง เขาก็บอกว่าอาจารย์รู้ได้ยังไงนั่นแหละคนนั้นแหละจะช่วยได้ว่างี้แกก็มาที่นี่แหละแกบอกว่าสงสัยจะเป็นอาจารย์เนี่ยแหละแกก็มาอีกวันนี้มา มาก็มาเล่าเรื่องบอกว่าซื้อไม่ได้เลยอันทั้งสอง
ครับ
สองเที่ยวเลยทั้งสองงวดเลย
อืมครับผมเสียดายมากเลยนะครับผม
เสียดายเสียดายก็ผมให้ต่องวดไปเลยเสียเขียนให้อ่าห้าไอ้สามห้าหกไปเลย
ครับ
ก็ซื้อไม่ได้อีกครับงวดนั้นแกมาที่บ้านเนี่ย ซื้อไม่ได้วันนี้ก็มาอีก แกบอกเออค่อยๆซื้อเอาเอาไปหลายๆตัวก่อนบอกเอาไปซื้อตัวละสิบบาทสิบบาทก่อน
ครับครับผม
แล้วก็วันสุดท้ายถึงจะ ให้โทรมาโทรมาว่าเออตัวไหนมันเด่นแต่ว่าอยู่ในนั้นแหละเลขอยู่ในนั้นแหละนะครับ
ครับ
อยู่ในสี่หางนั่นแหละโอ้ยหกหางนั่นแหละ
ครับ
ครับแล้วก็สองตัวสองตัวก็เหมือนเดิม
แต่ ครับ
ครับนั่นแหละ
ก็ถ้าเกิดใครหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ นั่นนะก็นิมิตฝันอย่างนี้ว่าผมว่าถูกนะเลขถูก แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันจะใส่สองตัวล่างหรือใส่สองตัวบน นะผมว่าน่าจะทั้งสองอย่าง
อ๋อครับครับผม
นั่นนะผมก็ เลขล่างผมก็ส่งให้ เอฟ ซี ไปชุดใหญ่เลยนะชุดใหญ่ที่ให้นิวพารวยไปแล้วมันมีอยู่กี่หางเนาะ
มีเก้าหนึ่งเก้าสามสองหกแล้วก็สองห้าค่ะอาจารย์ชุดสอง
มีอยู่ห้าหกหาง
สี่หาง
ตัว
อ๋อ อ๋อสี่หางเออนั่นนะให้ให้ตัวเน้นๆไป แต่ตัวรองไม่ได้ให้ไปเนาะตัวรองไม่ได้ให้ไป
ค่ะ
ครับ
แต่ผมก็ส่งให้ส่งให้ตามหลังไปแล้วไอ เอฟ ซี นะครับ ในชุดนี้แหละครับเหมือนกันเหมือนกันตัวรอง
แล้วก็
นั่นแหละก็
สามตัวอาจารย์ยังไม่เน้นให้เลยค่ะอาจารย์
สามตัวอย่างเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆวันอีกเพราะเมื่อคืนหลวงปู่มาแล้วแต่ท่านยังไม่ได้บอกท่านบอกว่าอ่าอย่างนี้เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ฟัง
ครับ
ท่านบอกว่าให้ตัวหน้า ตัวหน้าก่อน ท่านจะท่านบอกว่าจะให้รางวัลที่หนึ่งหกตัว
โอ้
แต่แต่ทีทีนี้ท่านบอกว่าเอาตัวหน้าไปก่อนได้ไหมเออท่านก็เลยบอกให้เอาตัวหน้าไปก่อน นั่นนะท่านว่าอย่างนี้ท่านให้มาสองหางครับตัวหน้าแล้วก็ตัวท้ายเดี๋ยวท่านจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าอย่างนี้
ครับ อื
<laughs> หรือจะให้ไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ม ครับผม
ครับ นั่นนะท่านมาบอกอ่าเก้าแปดหกกับเก้าแปดห้าครับ
โอ้อันนี้เป็นตัวหน้าใช่ไหมครับอาจารย์
ตัวหน้าครับตัวหน้าครับนั่นนะท่านบอกตัวหน้าท่านบอกว่าอย่างนี้นะตามตามที่ท่านบอกว่าอ้าวตัวหน้าไปก่อนอ่าท่านก็บอกเลยเก้าแปดหกกับเก้าแปดห้า ตัวหน้าเดี๋ยวตัวหลังตัวท้ายเดี๋ยวจะหามาให้อีกอย่างนั้น้
โอ ครับครับผม
แล้วก็ท่านบอกว่าอย่างนี้หรือให้ไปแล้วนั่นแหละท่านบอกว่าให้ไปแล้วไปจับมาดึงมาใส่เอา นะคนว่าอย่างนี้
อืมครับผม
นั่นแหละแต่ทีนี้มันไม่รู้ว่าจะเป็นหางไหนเนาะที่ให้ไปหกหางเนาะ
ครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละก็รอเออมันยังหลายวัน
ครับผม
แต่เดี๋ยวทำพิธีทำพิธีเที่ยวหนึ่งขอท่านอีกเที่ยวหนึ่งว่าท่านจะมาให้ตัวหลังตัวไหนครับนั่นนะ
ครับ
ว่าจะให้ท่านวงให้ตัวไหนอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นั่นแหละเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับแล้วความหมายที่ หลวงปู่ท่านบอก อันสามสามตัวหน้าก็คือเป็นตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่น่าผมว่าน่าจะใช่ครับน่าจะใช่ ท่านบอกอย่างนี้ ก็เห็นจะจะเลยท่านพูดเหมือนกันนี่เลยครับท่านก็นั่งบนที่เดิมท่านนั่นแหละ นั่งบนที่อาสนะท่านนั่นแหละผมก็อยู่ข้างล่าง ไอ้กรรมฐานอยู่ภาวนาอยู่ ก็เห็นท่านบอกว่าเออเดี๋ยวเอาตัวหน้าไปก่อนนะ ท่านก็เลยบอกก็เลยถามว่าท่านบอกหลวงปู่ตัวไหนท่านก็เลยบอกเก้าแปดห้ากับเก้าแปดหก
ครับ
ครับ นะ
อืมครับครับผมถ้างั้นเอาตัวเก้าแปดห้ากับเก้าแปดหกไปไว้ข้างหน้าแล้วเอาสามตัวเลขอาจารย์มาใส่ข้างหลังได้ไหมครับอาจารย์
บอก ได้ได้ครับได้ครับได้นั่นนะ ได้ครับนั่นนะ ที่เลขให้ไปแต่ทีนี้หนึ่งคือตัวหลังนะมันจะเป็นตัวไหนแค่นั้นนะ
ครับ
<laughs> เพราะให้ไปมันมีหกหางเนาะ
ครับ
หกหางนั่นเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆทีหนึ่งสักประมาณสักก่อนออกสักวันสองวันเนี่ยนะ
อืมครับครับผม
ครับประมาณนี้แหละ จะจะลองดูอีกทีหนึ่งว่าท่านจะให้ตัวไหนอีก อาจจะวงให้ตัวไหนครับนั่นนะเลขก็มีแค่นี้นะครับนี่ท่านให้ไปก็มาฝันนี่นะฝันนิมิต
ครับ
เขาว่าไปยิงปลาได้สองตัวเนี่ย ทีแรกก็ยิงตัวหนึ่งยิงก็ถูกกลางหลังเลยถูกเต็มเต็มเลยก็เลยเอามือข้างซ้ายไปช้อนขึ้นมา จับขึ้นมาเนาะก็เลยอ่ะได้แล้วตัวหนึ่งว่ะเลยเดินไปอีกเอาไปเจออีกลอยอยู่ในน้ำเนาะลอยอยู่ในน้ำก็เลยยิงอีก <laughs> ยิงถูกหัวเลยทีนี้ถูกเต็มเต็มอีกนะโอ้ย
ครับ
ก็เลยเอามือข้างซ้ายเนี่ยไปช้อนขึ้นมา พอดีมาสะดุ้งตีนว่าโอ้ยเลขเข้าแล้ว
อืม
เลขเข้าแน่นอนนะถ้าฝันอย่างนี้
ครับ
ถ้าฝันได้ฆ่าคนเนาะ <laughs> นั่นนะสมัยถ้าฝันได้ฆ่ายิงนู่นยิงนี่ถูกอ่านั่นนะ ก็ หมายถึงว่าเลขถูกแล้วครับหมายถึงเลขถูก
อ๋อครับ
ถูกแน่นอนนะก็มั่นใจนะเพราะ เคยนิมิตอย่างนี้นะครับเป็นนิมิตเคยฝันอย่างนี้แต่ก่อน ถ้ายิงไม่ถูกยิงยิงผิดโน่นผิดนี่ยิง เฉียวไปเฉียวมาโอ้ยนั่นไม่ต้องไปซื้อเลย
ครับ
<laughs> ไม่มีถูกหรอกแต่อันนี้ยิงถูกเป๊ะๆเลย ก็มีครั้งหนึ่งมั้งที่ มีปีที่แล้วมั้งอันนั้นยิงนกครับ ยิงนก ไม่ตั้งใจยิงอ่ะยิงไปยังไงแล้วไปถูกพอดีร่วงลงมาเลยนะงวดนั้นก็ถูกเลยครับ
อ๋อครับ
ถูกเลขเลยครับนั่นนะ
ครับผม
ถูกเต็มเต็มเลย
ครับ
นี่นะเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่ยิงปลา
ครับครับผม
แต่ชีวิตจริงไม่ไม่ได้ฆ่าฆ่าปลานะไม่เคยไม่ไม่เนี่ยนะชีวิตไม่เคยครับไม่เคย
ครับผม
แต่นี่แต่ในฝันนั้น ไปไปเจอได้ยังไงพวกก็ยิงได้เออ ก็เลยมาบอกแต่นี้เนี่ยบอกว่าเออนิมิตดีเด้อฝันดีเด้องวดนี้
ค่ะ
ครับ
ก็บอกลูกศิษย์ลูกหาไปฝันดีเอาเต็มเต็มเลยเลขล่างนะที่ให้ไปนั่นแหละมีที่ตัวสำรองก็เอาไปบ้างสำรองกับกันกันไว้
อืม ครับผม
เอาเต็มสูตรไปให้เขาไปเต็มสูตรเลย
ครับ
ครับก็ก็เก่งๆไว้ก็มีเก้าหนึ่งเก้าสาม สองหกสองห้าเนาะที่ให้ไปครับ
ครับผม
ค่ะ
นั่นครับนั่นนะ
ก็คือ
นอกนั้นก็เป็นตัวสำรองไปสามสี่ห้าหกหางนะ
ครับ
มันมีสิบกว่าหางสิบกว่าหาง
ครับครับผมเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเนาะอาจารย์ที่ได้นิมิตฝันอย่างนี้เนาะ
ให้ไป ดีครับดีครับดีครับนิมิตหมายดีเลย ครับแต่ไม่รู้จะไปถูกเลขอันดีหรือเปล่าก็ให้เขาไป <laughs> เด็กอันหรือเปล่าเนี่ยนะ
<chuckles> ครับผม ครับ
แต่ว่าเก้าหนึ่งก็ว่าสวยนะสวยเก้าหนึ่งเก้าสามเนี่ยสวยเลขงอนเนี่ยสวยจริงๆ
ครับ
ครับนั่นเนี่ย
ยังไงเดี๋ยวเอาไว้แอดมินจะโทรหาอาจารย์ใหม่อีกทีนะครับผม
อันนี้เลข ครับครับก็วันใกล้ๆเนี่ยสักวันสองวันเนี่ยนะครับ
ครับครับผม
ห้าวัน นะ
ครับ ยังไงคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรสามตัวของอาจารย์สมจิตนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันได้เน้นให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสามตัว นะครับ เดี๋ยวให้ดูสูตรสองตัวนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ